สบายดีพี่น้องแา้วผมมาเพาะกับบ่าวสุข,ขือเก่าพี่น้องเลยเฮ้ยมือนีก็เป็นมือสั้นวันดีพี่น้องเฮาสี่สลองหกหมื่นซับสไคร์ครเฮ้าพี่น้องเลยหอดหกหมื่นตั้งแต่อาทิตย์ก่อนผแหละพวกมันมีโอกาสมาสลองเนาะกะเ็เลยว่ามือนีซื้ออันของมาเฮ็ดข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนเนาะพี่น้องฟังล่าเอื่นข้าวปุ้นฟังไทยเอิ่นขนมจีน เมื่อนี้ก็ต้องขอบคุณพินิกเดอร์ครับผมที่เป็นสปอนเซอร์พินิกทั้งประเทศสวีเดนพูดเลยพี่น้องเป,เป็นคนไทยเนาะพันไปอยู่พันเป็นส่งเงินมาให้พี่น้องหนึ่งพันบาทเอาก็ได้มาสลองอเหีียงทีมงานในการขอบคาะพี่น้องนนกินน้ากันหลายๆคนก,ก่อนอื่นมดก็ต้องขอบคุณขอบใจทุกๆุกคนเดอสําหรับหกหมื่นคนที่เขามาติดตามสอง่าวสุกก็ จังไรก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งลำาุ้ยลำรุวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อพี่น้องเลยขันบม่มีพี่น้องทั้งหกหมื่นคนเนี่เขาก็อันบ่มีมือนี่เนาะพี่น้องจังไรก็ขอบคุณในหลายที่เป็นกาลังใจให้มาตลอดเนาะบางคนก็เขามาบึงเป็นกาลังใจให้กระเม่ในให้กาลังใจก็ขอบคุณในหลายพี่น้องแต่ว่าก็บางคนที่เขามาด่าก็เด <c oughs> สิโอดเอาพี่น้องด่าได้อยู่เนาะ อันเพราะว่าเป็นธรรมดาพี่น้องของยูทูบเบอร์เนาะจะมีอันคนหักแ้วก็มีคนสร้างแต่ว่าบาสุกะเหลือกเอาใส่ใจแต่คนที่หักเนาะพี่น้องแต่ว่าบางอันอันใดที่เป็นถ่วงเป็นอันนี้แนะนํามากอันใดที่มันบดีเข้ากับปับเปลี่ยนตลอดอยู่พี่น้องเลยแต่ว่าอันใดที่อันบดีเข้ากับบุคอยเก็บไว้เนาะพี่น้องแต่ว่าอันใดคำแนะนำอันใดดีๆเข้ากับเออนำมาปรับปรุง บรรยากาศอยู่เพื่อนพี่น้องมือนี่กำลังสีมือสีคอ่คำเนาะเฮ็ดคำแน่จักหน่อยพี่น,น้องก็เลยว่าอันพากันออกมาปิกนิกอยู่ข้างนอกได้บรรยากาศนั่งกินข้าวปุ่นอยู่นี่ยินดีสวัยดี <c oughs> กว่าสี่หอดหกหมื่นซับเนาะพี่น้องกะลมลูกคุกคาดมา หลยลบ้ลยหอบเนาะกว่าจะมาหอดจุดนี้กับโมเมนเหลืองง่ายคือกันพี่น้องเลยหลายคนเป็นวไวรัสยูทูบนี่มันง่ายได้เงินได้ค่ำาสะดวกสบายเนาะมีแต่นังกินนอนกินมามาพี่น้องมาเห็ดน้ากันเด้อผููได้เหีเฮ็ดมาเห็ดน้ากันแล้วพี่น้องมาเห็ดยูทูบสบายเห็ดง่ายสบายสบายสะดวกสบายเนาะวัมี้ยัางอยากจักอย่างลองมาเห็ดเบิ่งพี่น้องคนในอยากอ้อคนนอกอยากเขา เดี๋ยวถาม่ามันก็โอเคบอก็โอเคน้องพี่น้องถ้าเขาดูแต่ว่าบอสุกขันมาคิดเบื้องแล้วก็ทุกๆงานนลน้องพี่น้องขันบอตั้งใจเห็ดมันกันนะจะบอได้เงินแหละขันว่าสิเป็นงานอียังก็ได้น้องพี่น้องเลยไปเดี๋ยวพาไปเบื้องมือนีิเขาได้ในครัวมาเห็ดลายคนเลยแหละพี่น้องเลยฝนบดตกลายวันพี่น้องเดินบานก็สิเป็นตะยูขึ้นเน้นจักหน่อยเนาะเพราะว่ามันบดจืด พี่แจยูดีไม่แห้งนาแหลงพี่น้องฟปาสุกสีปับปุงบานใหม่ก็คือสีหย่าเหล่าตัวนี้ไปใบวันแจนะเนาะแต่บานเพราะว่าเหล่าตัวนี้มันมันมันหกนะพี่น้องแ้วก็พื้นที่ตรงนี้มันต่าเหตุให้น่ะมันหงมันจืดมันย่างจนบ่ไหรพี่น้องสําหรับอันเอฟซีที่เคยเห็นคลิปตอนย่ามฝนกับสีหูเนาะว่าเออมันเปื่อนมันเปอะสําใดก็เลยว่าสเปลี่ยนใหม่แ้วก็ทมดิน กัสิเฮ็ดห้องเอียงแหล่แถวนี้บ่หูว่างบสิพ่อหรือบ่เนาะเขากะสิพยายามถ่ายคลิปไปจนหอดคนแหละหอดยามคนคอยคอยเก็บเงินไปพี่น้องแล้วก็บวกกันครับอ้เจาน้องเนี่ยเพราะว่าบาสุกมีเอื้อยเอื้อยแล้วกัน้องสายเนาะไปเอาเงินซอยกันเอาเงินกันคนคนละครงกันนะจะถือกล้องอยู่พี่น้องอันนี้เป็นบมืองเตีห้หอยมันมันเละเนาะน่าก็เห็นยางเต็มหมดได้ เดี๋ยวเอาสิมาเบิ่งพี่น้องมือนี้มีไผ่แน่มาเห็ดอันนี้กินเนาะวัอนี้ได้แม่ขั้วเป็นซาวตีกับไผ่เด็กๆอ๋อเด็กๆไปใส่เหรอสบายดีซาวตีสบายดีพี่น้องเห็ดกระปุ่นืันนี้เราให้ซาวตีเห็ดกระปุ่น,นสุกินพี่น้องนนพีได้อ,อ,อยากเบ,บิง่งวิธีเห็ดกระปุ่นไปเบิงนะ่งในสองคนไหนด้อ สองดาวทีที่น้าดีๆพีน้อเป็นภาษาไทยพี่ปลากรนเพร็ดะปุ่นข้นกระปุนน้ำแกงนั่นป้องปลาพี่น้องกระปุ่นเขาโอ้ประธานเปิดเนาะยังให้เมยคนเบิ่งปลาอันนี้น้ำแกงกระปุ่นพี่น้องใส่ประธานเลยแล้วหรอกอันนี้มีตีนไก่เนื้ะปลาอัมือนเห็ดน้ำเนื้อปลาด้วยพี่น้อง แม่ตตังทางฝั<น>่งไต้เอือน่นเมียกะทิบ่ตถิน้ำยาปลาตัวนี่คุณแม่กะเห็ดสบายดีนะขอบคุณพี่น้องขอบโมขอบใจขอบคุณสำหรับพกหมื่นซับด้วยพี่น้องอสบายดีสระรองหกหมื่นจากเผาสุกเนาะขอบมุกขอบใจนำเอฟซีตะคุสุดเลินเด้อพี่เข่ามาติดตามเป<า>็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะมาห่อทุกมือ่นสับกับลมลูกคุกค้านพี่น้องเลยก็จะมาหอดจุดนี้กัญญาแค่งเมื่อยครับอีต้นอีต้นบ่าวซุกอย่างเม่นอันนั้นหัวหน้าโมลมลูกคุกค้านขวโม่พี่น้องมันจังแข็งแก่งเนาะหลายคนว่าตะกี้แต่ก่อนผู้ใดก็บยาเขตยูทูปพี่น้องผู้ใดก็บยาเขดอาบสัน ได้ก oh, ็ไปเห็ดง่ายได้เงินโอ้มันรวยมันมีเงินเดี๋ยวนี้มันเห็ดยูทูบอยากบอกว่ามาพี่น้องมาเห็ดนํากันเด้อผู้ใดอยากเห็ดเออที่เห็ดง่ายสบายสบายพี่น้องเห็ดอย่างง่ายยูทูปเร่ต้องเห็ดยังสบายสบายผู้ใดอยากเห็ดมาเด้อมาเด้อเชิญส่วนทุกคนมาเห็ดมีเตือนพี่น้องปวดหัวก็อจะตายเนี่ยพี่น้องขอบใจน้ำพ่อแม่พี่น้องสวัสดีปีพี่น้องสบายดีเด็กๆ มูบาวสุกกระสิเปลี่ยนไปที่ละลุนที่ละลุนนะพี่น้องว่าแต่เดือนนี่นะที่เองไฟของวัดเนาะก็ได้สิเปลี่ยนมูครบใหม่แล้วป่ะเนี่ยก็ครบเล็กหน่อยเป็นก็เล็กหน่อยบ่ไปหนาไปดังแม่กำจิ้มเมื่อยอยู่แดดเมื่อยน้ำจะเมื่อยเห็นนะ เป็นห่วงเป็นใหญ่แม่ว่าท่านเป็นตเป็นตนเป็นบบกเป็นผลัวอ้าวสมมติว่าขออว่านม่จะถือเป็นห่วงขอเห็นนะเป็นห่วงอีนั้นเป็นห่วงโอ้ยซ่ำซ้ำแท้เด่นยู่กับเล็กน้อยสามเนื้อสามตบวมีอียังเป็นของตัวเองมีอียงเนี่ยเป็นของตัวเองยักษ์ละเงินทองนี่นั่น คือใใจบ่ะจะแจะคิดน่จะเป็นทุกแน่นอนเพราะว่าคอยบ่เอาบ่เอา่จะว่าต้องคิดแท้นคอยแม่เ้ยจะใส่ชีวิตของเจ้าเห็ดหอดบันปลายจ้อะไรก็แล้วพ่อถูกแค่นั้นเลยเป็นห่วงถูก์คนันเลยลูกบด้ทุกบวหยาบอามีลูกมีแม่มันสวยคบายนี่อะนั้นแทงบวชถูกก็เก่าปะ ทุกหมดแบานนี่ได้เจ้าะก็งาแล้วบาดนี่เอาใครที่มาแบบนำเจ้าะเอาขึดเบ้อเนาะจังไหนขอว่าผู้นี้ผู้นั้นก็บ่ไปไปเบิดแล้วบาดนี่ก็ไปมันดีมองเดอีเนาะเอ๊ะศสารมันดีว่ะสะเนี่ยมันได้ผัวผัวมันได้ผัวมันดีว่ะเลยเนี่ยมันเป็นสิทธิ์เลยมียังดีดอกโลคนี่ครับเนี่ยกระดัมบาา

ต้องห่วงคอยว่าแต่คอยมีเงินนะเขาไปอยู่มัแถวแน่นอนแม่จะเตรียมโต้เถาแล้วก็อยู่ผู้เดียวจะลุดอยู่คนเดียวอีกเลเนาะจะเอาแล้วจะมีลูกจะคิดว่าว่าลูกจะสิเหลี่ยงเจ้ากูใดมันสิมาเหลี่ยงเจ้าไปเหรอสิมาเหลี่ยงเจ้าไปขิดน้ำตาลเหรอเคยให้ลูกดิเอ๋งนะวันนี้ไปวัดน่ะ จะเลียงจะได้คือจงมีแต่คือจงมีแต่ลูกห้างเงินเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็ลูกแต่ว่าเลี้ยงเจ้าูมันไม่มีอยได้เห็ดกินต็ดกินอเ็้บ่ะอีไผมาเหยือกินเอตัมาอืมมันมหอดเวลาก่อนวสิไปคิดนะดูเขาก็มีอนาคตของเขาจะไปห่วงเ ใส่ัดองอมอใใอส่บัดลใอคาปคกันะอคแตข่าตะกิม่แต่อยากไห้สางคอบคัวเนาะครับคนสางคอบคัวบ่มีพัยดีจะคน้นไม่แตถูกไม่แต่เน่าตีกันตะพึ้ตะพื้นไม่ห้างไม่หมายปานียงแบบยังอยากให้เอาเนียงแบบอันนี้บบนคือบอ่วแบบว่าเออใส่ชีวิตใต้มีความสุกกระเพาะแหละ าจาบย์อยากให้ดูแปลผัวเอามิผู้เอาเด้อผู้เอาเห็นว่าสิมีความสุขเห็นสามสี่คนนะข้างเพื่อนกนดิกามิพี่นอหมือนกันเห็นว่าสิมีไฟนี่ เดีเ็นี่กรดงพี่น้องไปเบ่งในสองสาตีนะอันนี้ขวัขวอันนี้เดี๋ยวแล้วพี่น,อน,อนอ้องนำกระปุนเฮาตาตีซือเมื่อตาตีพี่น้องก็จะแสบคักไปเบ่งในสองเพื่อนเด้อใเอาอันนั้นไปนั่นเอาไปเอากรปุนไปนั่งไปงยอ่อได้อยู่บ่ กันหรือ hmm. ว่ากัเอาไปกับอันก็ได้พอย่งไปเไปปงกันทาไปบ่นละอันทานบ่ไบ่เ้ยากันไปกินเออได้ยูบ่ขวบหรอหเดียวรันนี้กินน้ำกันไร้ลายคนไปเจอเไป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 หปไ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 ่ไปไปไกไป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  นายกมากินอยู่ข้างนอกกินกับครอบครัวพ่อกับแม่อะไรกัส่วนเด็กหน่อยมากินนำ้ำวันนี้ส่วนบาปปบาปปไปอยู่พี่นนองไปบ้านไอดอนไอ้ข้าว่าไอดอนซื้ออันนั้นซื้อรถไทยมาแต่ฝั่งไทยพี่นนองเดี๋ยวเขาจังสิไปหาคนอ,อื่นๆไปละนี่บรรยากาศพากันมากินอยู่นี้เนาะ ก็ดีพี่นอกบรรยากาศกำลัางสีคำ่ำมันก็สีเย็นๆมันนี้ปิกนิกนอกบ้านโอ้ยลืมเอากับปิแล้ 10! 10! วฮะตีปตีปมึงย่างมนาเอากับปิไปไหนเด้อก,กูลืมกูจับเลยกูกะว่างไว้ขึ้นกับปิกับปิ <c oughs> ต่อขอมาอีกที่สลัดส,สาดปูจะได้คือบโจูกันฮามึงป <c oughs> ูสาดทางไลยจังสิ กุสลทั้งควาเอามาวางไว้กลางบอ่อันนี้ขระปุนฮะหาเนี่ามาห้องแลนไปลนเนี่ามาห้องไว้ฮะอันนั้นเห็นแหละเนี่ยห้องมันเหจะเป็นอันนั้นเป็นกระสีอันน,นี่พี่น้องกระปุนหาโลน,นี่เป็นพักพักเขาก็สิเป็นปีเด้พี่น้องปีกล้วยแล้วก็บ,บักทั่วแล้วก็อันนั้น ผัก ais, สู้เนาะเรียกว่ากะลำฝั่งไทยกระลำอันนี้ข้บวุ่นสื้อเป็นแบบไม่ค้าแบ่งค้ายกระชิบงามใน่พี่น้องเขาจับให้มันได้เป็นแบบมันบริยงกันทนาข้าวปุ่นใส่กระทะกินแบบนั่งกินส้มบรรยากาศยามแรงฟังเสียงเขียดห้องเอาไหมเอาไหมลูฟีู่ฟี่จะเข่ามากเลยจะเข่ามากเลยจะกี่ต้นไม้ลัน พากันมานั่งกินนี่ดูฟื้นความหลังพี่น้องตะกี้พากันมาเห็ดกินแต่อยู่นี่แหละมันกับวิว่ดีคนกับเบิงลายเด้มันแบบได้ยินเสียงเขียดนำเน้ะพี่น้องอเอามาตักอยู่กลางพี่แม่มันจังอันนี้กะเ,เบิงเจยาถาโซลัดเอาแน่วห้องมาก่อน มาต่างกินยินปลาฟ้ากันมากินเออมาตั้งนี่ตาคนมารบก่อนจังตักจังตักกินพร้อมกันมานั่งพร้อมกันย่นี่ยินพร้อมกันฮ่าพี่เนาอง้ำเหนือเนาะนี่ข้บวปุ่น กินกันก็นสุบวสุกคนฉะนัะะ้นนีพอกันมานี่ยกันมานั่งกินดูนี่แหละตากตักแบบจมกินใช่แหละสิมนีไทยทีติเพื่องอ่ามีไฟก็ส้นนี่แล้วจะนอนมามาซูมากมากเหรอว๋ยวถามมาครบกับพากันมานั่งกินอยูนี่มากมา,มาซู